โอ้เธอ โอ้
ฮะ
ย
ตื้อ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 
อ๋อ
ตื้อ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 
อะไรเนี่ย เธอเขาง่วงให้เขานอนเถอะ
ได้
ปิดไฟแล้วก็ออกไปเลยเธอ
อ่ะนี่ ตื่นใช่ไหม
หลังจากเมื่อกี้อ่ะก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ <laughs> บอกไม่ให้นัดหลับไม่ให้นัดหลับแล้วดูตัวเองดิ
ไม่นอน
แล้วยังไม่อาบน้ำอีกไปอาบน้ำก่อนไป
อาบครับเดี๋ยวค่อยอาบครับ
โอ้ยเธอโอ้ยโอ้ย เธอ
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็อยู่กับบอสนะครับคือบอกเลยตอนนี้เป็นเวลาที่ดึกมากทุกคนคือบอสเพิ่งกลับมาจากงานวันเกิดเพื่อนนะครับตอนนี้เวลา ตี 3:15แล้วครับทุกคนโอ้โหดึกมากทุกคนทุกคนน่าจะรู้นะว่าถ้าบอสมาอัดคลิปคนเดียวแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเดี๋ยวบอสขอบอกก่อนเลยคือวันนี้บอสไปงานวันเกิดเพื่อนมาใช่ไหมมันก็แบบปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนแบบจนดึกมากทุกคนแล้วคือบอสก็คุยกับนัทว่าตัวอย่าเพิ่งหลับนะรอเขาก่อนแบบรอเขากลับไปถึงบ้านแล้วนอนพร้อมกันนะแล้วคือ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ ประมาณ 2:40นะทุกคนถามว่าตัวเองทำอะไรอยู่ไม่ตอบเลย แปลว่าหลับสนิทไม่ใช่แค่หลับวันนี้นะครับคือก่อนหน้านี้มันก็นอนไวอ่ะนอนไวแบบหลายคืนติดต่อกันมากอ่ะแล้วบอสเป็นคนที่นอนดึกไงเล่นเกมจนดึกอ่ะแล้วบอสก็ต้องนอนดึกคนเดียวอ่ะไม่มีเพื่อนนอนดึกด้วยอ่ะมันก็ไม่แฟร์ดิทุกคนเพราะว่านอนไม่รออ่ะอุตส่าห์บอกแล้วว่านอนให้รอให้รอก็คือไม่รออ่ะหลับไปแล้วอ่ะทุกคนงั้นวันนี้แหละบอสจะมาแกล้งมันโดยที่ให้มันไม่ได้หลับเด็ดขาด แล้วนั้นนอนไวแบบนี้ทุกคนมันก็ไม่แบบไม่มีเวลามาสวีทหรือว่ามาหวานอะไรกันนะและปล่อยให้บอสเล่นเกมจนดึกคนเดียวอ่ะทุกคนต้องเห็นใจบอสนะเดี๋ยวบอสขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ
A few moments later.
ทุกคนครับคือตอนนี้บอสมาถึงที่หน้าบ้านแล้วนะครับคือไฟมืดมากทุกคนไม่มีใครเปิดไฟที่บ้านเลยอ่ะ สงสัยน่าจะหลับกันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวบอสขอตัวไปเปิดประตูเอารถเข้าก่อนนะครับคือบอกเลยตอนนี้เกือบตี 4แล้วทุกคนมืดมากตอนนี้ก็เอารถมาจอดในบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ไม่มีใครเปิดไฟหน้าบ้านเลยอ่ะ คือมืดมาก มีใครอยู่ไหมอ้าว ทำอะไรกันครับเด็กๆครับ อ้าวเฮ้ย อย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาเดี๋ยวตื่นหมดเดี๋ยวตื่นหมดทั้งบ้านเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย ไหน โอ้โอ้ โอ้ใจเย็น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 เด็กๆทำอะไรครับเด็กๆทำอะไรครับ โอ้ พวกหนูไม่หลับไม่นอนกันนะฮะรอป๊าป๊าหรอรอป๊าป๊าหรอโอ้ยใจเย็นใจเย็นอ๋อใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้ โอ้ยไม่หลับไม่นอนกันเหรอครับ มารอป๊าป๊าหรออ้าวแล้วหมาม้าอยู่ไหนครับหมาม้าอยู่ไหน หมาม้าอยู่ข้างบนหรอหมาม้าหลับแล้วหรอโอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าขอขึ้นไปหาหมาม้าก่อนนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าจะไปแกล้งหมาม้าไม่ให้นอนป๊าทุกคนเดี๋ยวเราไปปลุกนัดกันบอกเลยไม่ให้นอนเด็ดขาด เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันนะ ตัวเอง อ้าวไม่อยู่ทุกคน สงสัยน่าจะไปเล่นเกมป่ะเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งกัน ตัวเองเอ้า ห้องนี้ก็ไม่อยู่ โอ้ย สงสัยแอบไปนอนห้องนี้แน่เลยน่าจะรู้ว่าถ้าบอสกลับมาดึกอ่ะน่าจะไปกวนใช่ไหมแต่บอกเลยไม่ได้นอนแน่นอน มาทุกคน เตรียมตัวกัน โอ้ย ใช่เลยแอร์เย็นเจี๊ยบ นั่นไง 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 ไม่ยอมตื่นใช่ไหม ตัว นอนไม่รอกันหรอ ตัว อ่ะได้ยินแต่ไม่พูดนะได้ยินแต่ไม่พูดนะ หลับหนักใช่ไหมฮะหลับแบบเนี้ยต้องโดนลักหลับหน่อยป่ะฮะ ขโมยเข้าไปหน่อยนะครับทุกคน เห็นไหมทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น
โอ้ย
นี่
โอ๊ย เธอ
มาดิ
ตัวเอง
ดิดิ
โอ๊ย
ฮะ
เธอ
หลับหนักใช่ไหม
ทำอะไรดึงฉันขึ้นทำไมฮะ
ฮะ หลับหนักใช่ไหมดิดิ
ตัว ตัว
อยากหลับก็ต้องโดนลักหลับเหรอฮะ
โอ๊ย
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรก่อนจะไปอ่ะบอกให้รอให้รอไม่ใช่หรอ
โอ๊ยแล้วใครจะรอได้ดึกขนาดนี้อ่ะ
ได้ไม่รอนะใช่ไหมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอบอกเลยไม่ได้นอน บอกเลยว่าไม่ให้นอน
โอ๊ยเธอ อะไรอ่ะ
ตื่น
โอ๊ยโอ๊ยเธอเป็นอะไรของเธอ
ฮะ
เป็นอะไร
ก็บอกแล้วไงว่านอนไม่รอครับต้องโดนตีแบบนี้
โอ๊ย
ตีแบบนี้
เธอ
ฮะ
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรอะไร
โอ๊ย โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ยโอ๊ยแล้วเธอจะมากวนเขาทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าให้รอให้รอฮะ
โอ๊ยรออะไรรอเวลาด้วย
ทำไมเพิ่งตี 4กว่าเอง
โอ้โหเธอมันจะเช้า
ทำไม
เขาไม่ชอบไปนอนดึก
ได้นอนไปตั้งแต่กี่ทุ่มอะ
โอ้ยก็เที่ยงคืน
โอ้โหเที่ยงคืนกี่ชั่วโมงผ่านไป4 ชั่วโมงใช่ไหมได้เจอแน่4 ชั่วโมงผ่านไปครับเราไม่รอไม่รอ
เธอ
รอ
ไม่เล่นแล้วโอ๊ยเดี๋ยว
ฮะ
ไม่เล่นเธอโอ๊ยเราต้องการอะไรเนี่ยฮะ
ต้องการให้เธอตื่นนะไม่อยากให้เธอนอน
เธอนี่
ทำไม
เขาจริงๆเราจะนอนให้เขานอนไปเถอะ
ไม่ให้นอนไม่ให้นอนไม่นอน
อาบน้ำนอนแล้ว
ได้ ไม่อาบได้
ไปไหนก็ไปเขาจะนอนแล้ว
ไหนโทรศัพท์นี่ดิ นี่ดิ
ปิดไฟนอนได้แล้ว
ได้เดี๋ยวปิดไฟให้แน่นอน เดี๋ยวปิดไฟให้แน่นอน
โอ้ยเธอ โอ้เธอ โอ้ย
ไม่นอนไม่นอน ตื่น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  ตื่นตื่นตื่น ตื่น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 
โอ้
ตื่น
โอ้ย เป็นอะไรเนี่ย
ตื่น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 
บ้า ไปกินอะไรมาเนี่ย
ก็ไม่อยากให้นอนไงฮะขอไม่ใช่หรอฮะอยากให้ปิดไฟอ่ะเมื่อกี้ปิดพอไหมไฟอ่ะ
ไม่ใช่เธอคึกอะไรมาเนี่ยถามจริงไปกินอะไรมา
ไม่ได้กินฮะ ก็ไม่แค่อยากไม่ให้นอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เธอเขาง่วง
ฮะ
แล้วเขานอน
ได้
ปิดไฟแล้วก็ออกไปเลยเธอ ไม่ต้องเข้ามาแล้วด้วยนะนอนห้องนู้นเลย
ได้เดี๋ยวจัดให้
เอาไม่ปิดไฟ
มา ไม่ตื่นนะใช่ไหมไม่ตื่นนะใช่ไหมนี่ ไม่ตื่นใช่ไหม
เออ
ตื่นใช่ไหมตื่นไหม ตื่นไหม ตื่นไหม
อ๋อ ไอ้บ้า เต็มไปปากไปหมดแล้วเราเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยเพื่อนกางเกงหมดแล้ว
โอ้
ไม่ตื่นเลยใช่ไหม
เธอเล่นอะไรเนี่ย
ก็ไม่ตื่นเองอะฮะไปแล้วนะไปอาบน้ำก่อนนะครับไปอาบน้ำก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเหอะไม่ต้องมานี่เลย
ไปอาบน้ำก่อน
นี่ใส่ไม่ดีนะ
ไปอาบน้ำก่อนนะ
เหม็นไปหมดแล้วเนี่ย
แหม บอกแล้วว่านอนไม่รอมันต้องเจอแบบนี้แหละฮะ
นี่เลย
เฮ้ยไม่อาบน้ำก่อน
ไม่เอา
โอ้ เฮ้ย
ไม่ต้องไปแล้ว
อะไร
1 hour later.
ทุกคนดูนี่ หลังจากเมื่อกี้อ่ะก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าดูก่อนดีทุกคนบอกไม่ให้นัดหลับไม่ให้นัดหลับแล้วดูตัวเองดิ
อืม
นอนอะไรเนี่ยฮะแล้วยังไม่อาบน้ำอีกไปอาบน้ำก่อนไป
ไม่นอน ค่อยอาบครับเดี๋ยวค่อยอาบครับ
โอ้ยเธอโอ้ยโอ้ย เธอโอ้ยเล่นอันนี้เธอ
อะไร
ไม่โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย เธอพอนี้เมื่อกี้ก็ให้น้องไง
ขอยกนะครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาเธอ
ขอยกนะครับ
ไม่เอา
ไม่อาบไม่ได้อะฮะ
เออ